อย่าเอาคอไปพาดแข้งน้องสิครับ หนึ่งและสองรวมกันครับกรรมการผู้ห้ามนั่นกรรมการณรงค์ตันบุญมีโอ้ยระวัง sittichai Petbangprung ครับกางเกงสีชมพูมวยรุ่นน้องสดกว่าโอ้ยโดนอีกแล้ว ครับ หลุดหลุดก็โดนสิครับแบบนี้ อย่าเผลอไม่ได้นะครับสิทธิชัยPetbangprung เอาอีกแล้วโอ้ยโดน แม่จังหวะออกแข้งออกหมัดซ้ายครับแต่ออกแข้งขวานี่ขึ้นก้านคอซะเลย <laughs> อืมสิทธิชัยPetbangprung ครับ รุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่ พี่มีอะไรผมก็มีไอ้นั่นสถานการณ์ยังคงเหมือนเดิมครับแต่ว่าราคาลดลงมาครับจากห้าสามเหลือสิบเก้า สี่รองสามสองรองครับแดงได้เปรียบชมกันต่อยกที่สาม กรรมการผู้ห้ามนั้นเลิศสิทธิ์ธรรมนิยม มวยคู่นี้ชกกันเป็นคู่ที่ สองอาวุธรุนแรงครับชัดเจนแจ่มใส ตั้งแขนเจอแข้งซ้ายเขนเข้าเชือก ออกแข้งซ้ายแล้วโอ้โหความตั้งใจความ ความพยายามเยี่ยมนั่นก็คือน้องณรงค์ลูกสำรองครับ น้องณรงค์ออกแข้งขวา
Give me all you got.
ขยับหาจังหวะจับแข้งคืนแข้ง ขยับซ้ายหลุดเจอแข้งขวาอ่าฝากไว้ก่อนครับฝากไว้ก่อนอืมฝากไว้ก่อน
Give me all you got.
คล้ายๆคฤหาสน์นะครับ เอาอ้าวโอ้ยอย่าย้ำเกาอย่าซ้ำเข้าไปนะครับปึ๊บปึ๊บแม่แม่อย่าเอา เต็มต้นแขนเอาคืนด้วยแข้งซ้ายครับดูครับมีสองแข้งสามแข้งแข้งขวาครับซ้ายครับ คำล็อกแทงเอาครับสิทธิชัยเดินแล้วสิทธิชัยเดินแล้วเอาครับ
สิทธิชัยพยายามจะเรียกคืนแล้วฮะ
ชายใหญ่ก็คุมลูกแล้วครับคุมจังหวะเอาหาเหลี่ยมชายอย่าล้มนะ ถ้าล้มยุ่งเอาแล้วครับโดนอีกแล้วสิทธิชัยโดนโดนล็อกแล้วเนบอ้าว อยู่ล่างครับโอ้โหเสียเหลี่ยมเหมือนกัน